อ่าก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูข้าวพระรามลงสรงนะครับ
สวัสดีครับ ไปคุ้งกลับมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel ก่อนที่จะรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ที่ผมจะนำมามอบให้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันไปดูกันเลย
อ่ะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันครับ บอกเลยว่าง่ายมาก นะครับ เริ่มจากตั้งกระทะนะครับ แล้วก็ใส่กะทิลงไป จากนั้นก็รอให้กะทิเดือดนะครับอ่ะพอกะทิเดือดแบบนี้เราก็จะรอนะครับ จนกะทิแตกมันนะครับ ระหว่างนี้เราก็มาดูเครื่องแกงนะครับ วันนี้ผมจะใช้เป็นตัวพริกแกงมัสมั่นกับพริกแกงเผ็ดนะครับ ผสมกันอย่างละครึ่งนะครับนะ แล้วก็ จะมีสันคอหมูนะครับ หั่นเป็นชิ้น ใครสะดวกผัดกับน้ำมันนะครับ ผัดกับน้ำมันได้เลย แต่ว่าส่วนตัวชอบผัดกับตัวกะทินะครับ หรือว่าหัวกะทินะครับ เพราะว่าพริกแกงมันจะมีความหอม ความนัว แล้วก็ความอร่อยมากกว่านะครับ ใครไม่มีหัวกะทิใช้กะทิกล่องสำเร็จรูปแบบผมนะครับ ก็สามารถแบบว่า เคี่ยวแบบนี้ได้เลยนะครับ ก็จะได้แบบน้ำมันกะทิความหอมเหมือนกันนะครับ ขั้นตอนนี้ใช้ไฟแรงได้เลยนะครับนะ สังเกตนะครับว่าตัวขอบๆเนี่ยเขาจะเริ่มมีน้ำมันออกมาละพอกะทิเขาเริ่มระเหยนะครับนะ ก็ค่อยๆหรี่ไฟนะครับเหลือไฟกลางนะครับนะ ใช้เวลาแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะครับ <coughs> ก็จะได้มันกะทิหรือว่ากะทิแตกมันเรียบร้อยนะครับนะจากนั้นใส่พริกแกงลงไปผัดได้เลยนะครับพริกแกงก็ใช้สำเร็จรูปนะครับ ทั่วไปนะ ยี่ห้อที่เราชอบได้เลย หรือว่าร้านที่เราชอบได้เลยนะครับ ทีนี้ผม ทำเยอะนะครับ ก็ ใส่เยอะนิดนึงนะครับ ถ้าใครไม่ชอบความเผ็ดมากนะครับ ก็ลดพริกแกงเผ็ดนะครับ เหลือครึ่งหนึ่งก็ได้ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆนะครับ ขั้นตอนนี้ก็จะ ผัดกับกะทินะครับ ให้เขาส่งกลิ่นหอมนะครับ พอกะทิ เริ่มแห้งนะครับ ก็คอย เติมกะทิลงไปผัดนะครับ เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าพริกแกงเขาจะสุก แล้วก็มีกลิ่นหอมนะครับ ถ้าเราผัดพริกแกงไม่สุกหรือว่าพริกแกงของเราไม่มีกลิ่นหอมนะครับ <coughs> จะทำให้ตัว รสชาติของแกงของเรานะครับ ไม่อร่อยนะครับ จะมีความแบบ ป่าๆนะครับนะไม่นัวไม่กลมกล่อมนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ใช้เวลาผัดไปสักครู่หนึ่งนะครับ คอยผัดแล้วก็คอยหยอดคอยเติมกะทิไปเรื่อยๆนะครับ พอกะทิ เขาดูดเข้าไปก็เติมกะทินะครับ อย่าเติมทีละเยอะนะ ให้เขาค่อยๆดูดแล้วก็ ค่อยๆผัดเข้าไปนะครับนะ นะครับ บอกว่ากลิ่นหอมมากนะครับ อ่ะนี่นะครับพริกแกงของเราได้ที่แล้วนะ สังเกตดูนะครับ กลิ่นมันจะหอมนะครับ สีมันจะเข้มนะ จากนั้นผมจะใส่หมูลงไปผัดนะครับ ก็ผัดไปเรื่อยๆนะครับ ผัดหมูกับผัดพริกแกงนะครับ จริงๆตัวพระรามลงสรงเนี่ยง่ายมากๆเลยนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะครับ แต่ว่าชื่อเขาดูอลังการนะครับ ทำให้หลายๆคนบอกโอ้ยากแน่เลย นะ จากนั้นพอหมูเริ่มสุกนะครับ ผมจะใส่ กะทิลงไปเลย จากนั้นผมจะเติม น้ำนะครับไปนิดหน่อยเพราะว่า เรา ไม่ต้องการให้เขาข้นมากนะครับ นะณตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะ เคี่ยวหมู กับตัวเครื่องแกงไปก่อนนะครับ ประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ใช้ไฟกลางค่อนไปอ่อนได้เลยนะครับนะ ยังไม่ต้องปรุงรสนะครับ เคี่ยวตัวพริกแกงกับกะทิกับหมูไปก่อนนะครับ ระหว่างที่เราเคี่ยวตัวแกงนะครับ ก็มาตั้งน้ำให้เดือดนะครับ แล้วก็ลวกผักบุ้งนะครับ เทคนิคก็คือ ให้ตั้งน้ำให้เดือดจัดๆนะครับ แล้วก็ใส่ผักบุ้งลงไปใส่เกลือลงไปนิดนึงนะครับ จะทำให้ผักบุ้งของเราเนี่ย มีความเขียวนะครับนี่ก็ผักบุ้งจีนนะครับ หั่นเป็นท่อนเล็กๆนิดนึง เวลารับประทานก็จะรับประทานได้ง่ายนะครับ อพอน้ำเดือดอีกครั้งหนึ่งผมก็ปิดไฟทันทีนะครับ จากนั้นก็นำมาน็อกน้ำเย็นนะครับ เห็นไหมผักบุ้งของเราก็จะเขียว สวยแล้วก็สดแบบนี้ตลอดเลยนะครับ พอ ผักบุ้งนะครับคลายความร้อนเรียบร้อยนะ เดี๋ยวเราจะไปสะเด็ดน้ำนะครับ แล้วก็ พักทิ้งไว้ก่อนนะครับ อ่าหลังจากเราเคี่ยวหมูนะครับ จน เริ่มนุ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ มาปรุงรสนะครับ อันดับแรกก็คือ ผมจะใส่ น้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลมะพร้าวลงไปก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะคล้ายๆกับตัวน้ำจิ้มสเต๊ะนะครับ จะมีความแบบ หวานเค็มนะครับ จากนั้นผมก็จะแบบใส่น้ำปลาลงไปนะครับ อย่าลืมชิมพริกแกงด้วยนะครับ บางทีพริกแกง เราอาจจะมีความเค็มอยู่แล้วหรือเปล่านะครับ แล้วก็ใส่ผงปรุงรสลงไปนะครับ จากนั้นตามด้วยถั่วลิสงคั่วนะครับ ตัวถั่วลิสงก็จะช่วย ทำให้ตัวน้ำเนี่ยมีความข้นขึ้นนะครับ แล้วก็เคี่ยวต่ออีกประมาณสิบนาทีนะครับ ระหว่างนี้ก็คอยชิมรสดูให้ได้รสชาติตามที่เราต้องการนะครับ เคี่ยวนะครับ แล้วก็ชิมรสชาติจนได้ที่แล้วนะ ผม ตบท้ายด้วยตัวน้ำมะขามเปียกนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็ ใส่ นิดเดียวนะครับ ไม่ได้แบบว่า ให้มันมีรสเปรี้ยวมากนะครับ ก็คือให้เขาแบบว่ามีความแบบ กลมกล่อมเนาะ นี่หมูของผมแบบ นุ่มดีแล้วนะครับ นุ่มมากนะครับ ถ้าใครชอบความข้นประมาณนี้ก็โอเคนะครับ แต่สำหรับผมนะครับ ต้องการให้มัน ข้นๆเคลือบๆนะครับ ผมจะเติม ตัวแป้งข้าวโพดนะครับ ลงไป เพื่อให้เขาแบบมีความข้นหนืดนะ พอมันมีความข้นหนืดตามที่เราต้องการเราก็ปิดไฟได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปจัดจานกัน อ่าก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูข้าวพระรามลงสรงนะครับ บอกแล้วว่าง่ายมากๆ แล้วก็น่ากินเวลากินบางคนก็จะ คลุกทุกอย่างรวมกันนะครับนะ นี่ผมชิมให้ดูแล้วกันนะครับ ก็ จะคลุกแบบ ข้าวผักบุ้งนะครับ แล้วก็ตัว น้ำแกงนะครับ แบบนี้ นะอ่ะ เดี๋ยวลองชิมรสชาติดูนะครับ จริงๆมันเป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับ ที่แบบว่าหากินยากแล้วนะ ก็ไม่ค่อยมีคนทำนะครับ ตัวรสชาติเนี่ยบอกเลยว่ามันจะมีความคล้ายๆกับหมูสะเต๊ะนะครับนะ กินกับผักกินกับข้าวนะครับ จะมีความแบบ หวานๆเค็มๆเปรี้ยวๆเบาๆหอมๆนะครับ มีรสชาติของ พริกแกงกินกับข้าวกับผักบุ้งเนี่ยตัดเลี่ยนกันได้ดีมากนะครับนะ ยังไงใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับ